สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะในคลิปนี้นะครับผมผมได้ทำการอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมแต่ว่าอ่ะเพิ่งจะได้มาลงคลิปวันนี้นะครับผมนะก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมก็คือนี่แหละเปิดอ่าหีบโบนัสนะครับผมนะเป็นอ่า Ranger Pass ซีซั่นสองนะครับผมนะซีซั่นสามมาแล้วนะครับผมก็เป็นของโคลาโบนะครับผมมันก็มาแล้วนะแต่ว่าผมขอลงอ่าคลิปอีกทีก็แล้วกันนะสำหรับเปิด อ่าโคลาโบเดือนนี้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่เดือนหน้านะครับผมนะก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เปิดกันรัวๆหาตั๋วกาช่าไปก่อนก็แล้วกันนะเพื่อเราจะได้ไปสุ่มโคลาโบเดือนหน้านะครับแต่อ่าทุก ไอ ดี เลยนะโอเคหมดแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี หลักเรามาต่อกันที่อ่า ไอ ดี สองเลยนะครับก็อยากจะได้อยู่นะครับผมเพราะว่าตั๋วกาช่าเราก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับเราไปเปิดอ่าตู้ธาตุมืดนะ <laughs> โอเคเรามาหากันเลยดีกว่านะว่าจะได้สักกี่ตัวกระชากนะครับผมจากตู้หรือไม่ใช่จากอ่าอ่าหีบโบนัสนะครับผมไปเลยนะก็มี <laughs> เป็นหมื่นเลยนะครับผมโอเคก็เก็บมาค่อนข้างแบบยาวนานนะครับผม ไอ ดี สองเนาะมาเปิดกันรัวๆนะครับผมอ่าตัวกระชากมานะครับผมสามใบนะก็โอ้โหสุดยอดมากนะครับผมก็จะได้มาเปิดอ่าโคลาโบเดือนนี้นะครับผมไอเดือนหน้านะครับผมอ่าซึ่งก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นโคลาโบเรื่องอะไรนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็จะลงตอนที่โคลาโบมาเนาะโอเคโอ้โหตัวกระชากมาอีกแล้วนะครับถือว่าดีนะครับ ไอ ดี เนี่ยคือเอาเพชรกิวมาก็ได้นะอ่านี่แหละเพชรกิวพูดถึงก็มาเลยหรือจะเป็นขนนกก็ได้นะครับฮึบน่ะเป็นไงนะครับผมอยากได้อะไรก็ตามปรารถนานะครับเอาตัวกระชากมาหน่อยก็ดีนะ <laughs> โอเคเอาขนนกมาแทนนะครับอ่าเปิดกันรัวๆนะครับผมอ่าตัวกระชากมาแล้วนะก็เป็นหกใบเนาะใช่ไหมอ่าปึ๊บอ่าเหรียญตากิ้วนะครับเพชรกิวก็เอาไปซื้ออ่ากบม่วงได้นะกบ hyper นะครับที่ร้านค้ากิวเนาะอ่าเหรียญนะครับผมโอเคเปิดกันรัวๆเลยอยากได้ตัวกระชาบ้างอ่ะโหยอ่ะก็ช่วงไอช่วงอ่าซีซั่นแรกนะครับก็เปิดตั๋วกาชาไม่ได้เนาะทุก ไอ ดี เลยนะครับส่วน ไอ ดี เอ้ยไม่ใช่ส่วนซีซั่นสองเนี่ยคือนี่แหละ <laughs> ฮ่าคือเปิดอยู่เนี่ยคือได้ตั๋วกาชาเยอะมากนะครับผม <laughs> มาแล้วนะครับผมก็ถือว่าดีนี้ดีนะเพราะว่าผมต้องการนะต้องการมากโอเคเปิดกันเรื่อยๆให้หมดเลยอ่ะก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สองเนาะก็ได้ตั๋วกาชามาอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็เอาไว้เปิดโคลาโบกันแล้วกันนะครับผมอ่าโอเคเรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปแล้วกันนะครับผมมาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สามนะมาก็ก็น่าจะมีอ่าแต้มมาเยอะนะครับผมเพราะว่าเก็บมาค่อนข้างแบบยาวนานนะครับอ่าย้ำอีกทีนะครับผมคลิปนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่อ่าเมื่อวานตอนกลางคืนนะครับนะก็อย่าแปลกใจนะครับผมว่าเอ้ย <laughs> ทำไมมันเปิดได้เร็วจังนะครับ โอเคนะครับผม ก็มีหมื่นเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้เปิดสักรอบเลยปุ๊บจะได้ตั๋วกาชามาหรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี สามนะ มา เปิดกันเรื่อยๆนะครับยาวๆไปเลย ก็ได้ <coughs> ก็ได้ห้าแสนเหรียญนะ โอเคปุ๊บหนึ่งร้อยขดนกจัดไปรอบถัดไป ได้อะไร เพชรห้า เพชรกิวห้าพันนะครับผม อ่าหมื่นห้าอันนะครับ เพชรกิวเนาะ อ่ะรอบถัดไปเลย อ่ะเพชรกิวมารัวๆครับผม จังหวะนี้ <laughs> เอาตัวกระชากมาให้หน่อย เออ นั่นแหละ ยอดเยี่ยมนะครับ อ่าคัมภีร์โบราณมานะครับ ห้าสิบคัมภีร์เนาะ <coughs> ขออภัยนะครับผม อ่ะห้าสิบขนนก โอเค อ่า ไอ ดี สามเนี่ย ขอตั๋วกาชาเยอะๆหน่อย อยากจะลุ้นโคลโบเดือน หน้าครับผม โอ้โห คัมภีร์โบราณมาอีกแล้วนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยมาเปิดแบบรวดเดียวแบบเนี้ย มันมีโอกาสได้ ตั๋วกาชาเยอะ แล้วก็คัมภีร์โบราณเยอะนะครับ เพราะว่าตอนอ่าตอนซีซั่นแรกๆนะครับผมเนาะ คือผมเปิดกล่องสุ่มแบบเนี้ย โบนัสแบบเนี้ยหีบโบนัสแบบเนี้ย คือมันสุ่มไม่ได้สักทีนะสำหรับตั๋วกาชา เนาะ คือนานๆทีแม่งจะได้นะครับผมนะ <laughs> คือมันได้ยากยากมากนะครับผม ยากเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอเคมาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะครับ ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างจะ อ่า มีไม่ค่อยค่ะ มีไม่ค่อยแบบเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน อ่าเก็บยากเนาะแล้วก็เล่นไม่ทันด้วยนะครับ มันเก็บไม่ทันด้วยเนาะ <laughs> โอเคนะครับผม ห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ห้าพันเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ห้าแสนเหรียญ ห้าหมื่นเหรียญห้า ช่างมันเถอะ <laughs> มา ก็อยากได้ตัวกาชาครับผม อ่ะ มันก็ยังไม่มานะครับ เปิดกันเรื่อยๆเลย โอเคครับผม เหรียญตากิวก็โอเค เพชรกิว เอามาเยอะๆเลย อ่ะ ยังไม่ได้นะครับผม ขอหน่อย ขอหน่อยชึบ อืม ขอหน่อยตัวกาชาก็ดีนะ เอาไว้ลุ้นโคลโบเดือนหน้า อ่า เอาปึ๊บ อ่ะ โอเค ยังไม่ได้นะครับผม ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วสำหรับคะแนนเนาะ โอเค หมื่นห้า เพชรนะครับ เปิดไป ร้อยขนนก โอเค เปิดไปอีกนะครับ รัวๆเลย ก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค ก็ อ่า หมด หมดแล้วเนาะ รอบนี้รอบสุดท้าย โอเค หมดแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ตั๋วกาชานะครับผมสำหรับ ไอ ดี สี่ เนาะ อ่ะ ก็สรุปเลยนะครับผม ก็คืออันนี้คือ <laughs> ผมเปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม แต่ว่าขอขออัพคลิปเป็น อ่าวันนี้แทนก็แล้วกันนะ ส่วน Ranger Pass ซีซั่นสามนะครับ ก็มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เอาไว้ลุ้นดูกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ผมก็จะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกล่าวสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ